คือ เห็นศพแต่ผู้ชายนอนอยู่
อืม
ก็ถ่ายรูปเลยถ่ายไว้เยอะมากได้ในในห้องนั้นเนี่ย พอกลับมาเนี่ยมาล้างล้างไปดูเลยล้างอยู่นั้นเลยฮะ
อืม
ชั่วโมงนึงก็ได้พอดูเนี่ยรูปทุกอย่างติดหมดเลยฮะแล้วก็ ในรูปในห้องนั้นไม่ติด
เฉพาะในห้องนั้น
ในห้องไม่ติด
ยกเว้นในห้อง
ในห้องไม่ติด คือก็เลยแบบว่า เกิดอาการแบบว่ารู้สึกว่าต้องมีจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นแล้วในบ้านเขาเนี่ยบรรยากาศเหมือนเหมือนฉีดสโมกพวกนี้หมดเลยนะฮะคือบรรยากาศอบเหมือนบอกไม่ถูกฮะมัน
ผัวเมียแต่งงาน อืม
ฉากละครที่ทำไว้
อืมใช่อะไรประมาณนั้นคือแบบน่ากลัววังเวงมากเลย
อืม
แล้วรูปตอนนี้เป็น
อืม
ไม่ได้ละ
เอาอะไรมา
หน้าเหมือนพี่เด๋อเลยพี่
โอ้ยน่าเกลียดมาก
พี่อะไรอ่ะ อีแบบนี้กลัวมากเลยไม่นี่
อืมโอ้ยอย่างเงี้ย ทำไมเล่นกันอย่างนี้นะ
ว้ายยังไม่ชอบเลย
โยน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 ไปโยนไป
โอ้ยอะไรอ่ะ
พี่เด๋ออย่าเล่นนะอย่าเล่นนะมันนี่แหละเอาเอามาจากไหนอะไรด้วย
ไอ้แบบ
จริงหรือจริงหรือเล่นเนี่ยไม่รู้นะ
ไม่มีอะไรเล่นตายไปเลย
โอ้โหนี่มันน่าเกลียดเกินไปนะผมว่า
เดี๋ยวเล่าให้จบ
วางไว้ข้างหลังนี่เลย
เอาเล่าให้จบก่อนยังไม่จบเลย
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
จากนั้นเนี่ยพอกลับบ้านไปนะฮะก็เข้าไปนอน
เออ
นอนยังไม่หลับเลยกำลังนอนนอนอยู่ก็ได้เสียงก็ได้ยินเสียงเออประตูเปิดก็นึกว่าแบบว่าไม่เพื่อนเนี่ยคุณลุงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนแล้วเฉยๆนอน ยังไม่หลับเลยแต่ว่ารู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึกคือเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างหน้านั่งอยู่ปลายเตียงนั่งอยู่แล้วแบบพอช่วงที่รู้สึกว่านั่งเนี่ยเหมือนเตียงยุบ
ที่บอกอืม
แล้วก็เฮ้ยเอาละ แต่เขาก็เหมือนมาจับขาเราเรากระดิกไปไม่ไปไหนไม่ได้เลยโดยที่ยังไม่นอนเนี่ยก็นึกในใจนะแม่สวดมนต์สวดมนต์ก็ไม่หายท่องนะโมก็เลยนึกถึงคุณแม่บอกคุณแม่ช่วยด้วย โดนต้องโดนแบบผีตนนี้แบบต้องมาเล่นงานแน่เพราะว่าไปท้าเขาอย่างแน่
อืม อืม
ก็เลยรีบวิ่งไปห้องพระไปหาคุณยายห้องพระแล้วขอนอนที่ห้องพระเลยคือไม่ยอมออกมาเลยแล้วก็คุณยายก็
อืม
เล่าเรื่องนี้คุณยายฟังยายบอกว่าไปลบหลู่เขาว่าขอเขามาลาโทษเขาไปแล้วกันแล้ว
อืม อืม
ฟ้าก็ไปทำบุญขอมาจากนั้นเขาก็ไม่มาเลยคือ แต่ทุกวันนี้นี่เขาบอกว่าศพศพได้ได้ได้เอาออกหมดแล้วเพราะว่าคนไปดูเยอะแล้วฟ้าถามยามยามบอกว่าบางทีมีเหมารถทัวร์มาจากต่างจังหวัดมาดูเลยมาดูเลย
มาดู โอ้โหแล้วอย่างนี้ชาวบ้านแถวนั้นจะอยู่กันได้ยังไง
ก็บ้านไม่มีแถวไม่มีคนอยู่เลยแถวนั้น
อ่าไม่มีคนอยู่ฝันดีมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
มีแต่มันไม่ใช่เรื่องวิญญาณหรือว่าอะไรมันเป็น พี่ที่กองถ่ายเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาเรียนอยู่อยู่ที่ปราจีนบุรี
ฮะ
ก็โรงเรียนเขาแบบห้องน้ำจะสูงสูงแบบวันแรกเปิดเรียนปุ๊บเขาก็ปวดท้อง
อืม
ก็วิ่งเข้าไปปุ๊บก็กำลังนั่งปวดทุกข์อยู่แบบก็ เห็นน้ำเหลืองหยดลงมาตรงพื้น แล้วก็เลือดด้วยอะไรเงี้ยพอเงยหน้าขึ้นไปเห็นเป็นผู้หญิงผูกคอตายอยู่ขา
ว้าย
ขาอยู่บนหัว
แล้วแล้วคือจริงๆของจริงอ๋อ
จริงๆช็อกเลยเขา
คือคนผูกคอตายจริงๆไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณของจริงเลย
ใช่ผูกคอตายอยู่ในนั้น ไม่ใช่ ฮะแต่ผูกคอตายเงยไปแบบอยู่บนหัวเลยขาลอยลอยอยู่บนหัว
ว้า เอออะไรล่ะอะไรอะไรอีกแล้วเป็นอะไรอีกแล้ว
เอาอีกแล้วพี่เด๋อเอาอีกแล้ว
แหมอยากให้โดนจริงๆจังเลย
เล่นบ้าอะไรไม่รู้
สักวันหนึ่งอาจจะเลย
เออนี่ไง นี่
หมดแล้วยังครับคิดว่าคงหมดแล้วใช่ไหมฮะ
จริงๆนะ หมดแล้ว
และนี่คือประสบการณ์
อ๋อที่ผ่านมาที่พบกันจริงๆเอาสุนิตกลับมาเล่าได้อีกเพราะสุนิตมีหลายเรื่องมาก
ยังมีอีกหลายเรื่องนะ
อ่า
แกงจน
และนี่ก็คือผู้ที่ เราได้ไปใฝ่หามาว่าผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆนะฮะสำหรับตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชม
พยายามใฝ่หาแล้ววันหลังจะเอาของจริงมาเลยมานั่ง
ได้
เอ๊ะพอวันหลังจะ
หนูไม่เล่นด้วยนะ
จริงๆแล้วเห็นเขาบอกว่าพี่ตุ๊กก็มีใช่ไหมคะ
โอ้ย
พี่พี่
มี
เวลาเวลาไม่ไม่พอ
อ่าเอาไว้วันหลังเล่าอ่าวันหลังเล่า
ไว้ครั้งหน้าค่ะ
ขอขอบคุณคุณสุนิตนภาศรีคุณสายฟ้าเศรษฐบุตรและคุณ
ขอบคุณค่ะ
อุโบสถของวัดนี้นะคะวัดนี้ชื่อว่าวัดปราสาทนะคะวัดปราสาทนี้ตั้งอยู่ที่ ตำบลบางกลางนะคะจังหวัดนนทบุรีวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งตรงกับช่วงราวๆกลางกรุงศรีอยุธยาถึงช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็มีโรคห่า ระบาด
อหิวาตกโรค
โรคอหิวาตกโรคนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าอู่ทองก็เลยต้องย้ายพลพรรคมาหาที่หนีภัยต่างๆหนีโรคร้ายต่างๆมาก็มาเจอที่ตรงนี้ซึ่งร่มรื่นเหมาะที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัย ก็ให้พระมเหสีของท่านก็คือพระนางอุสาวดีเทวีนะคะเป็นผู้นำขบวนไพร่พลมาค่ะแล้วก็ที่ด้านหลังของตรงนี้นะคะที่เรานั่งกันอยู่นี้ก็จะเห็นว่ามีศาลอยู่นะคะซึ่งศาลนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นที่ประทับของดวงพระวิญญาณของพระมเหสีพระแม่ อุสาวดีเทวีซึ่งท่านพระองค์ท่านก็เป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งการสร้างโบสถ์สร้างวัดนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้ววัดนี้เนี่ยก็ได้จดทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติไปแล้วอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรนะคะหลวงพ่อหรือว่าเจ้าอาวาสองค์ก่อนองค์ปัจจุบันนี้ก็คือหลวงพ่อสนนะคะซึ่งหลวงพ่อสนเนี่ยมีชื่อเสียงร่ำลือมากในเรื่องของเครื่องรางของขลังการปลุกเสกเครื่องรางของขลังแล้วก็เป็นพระที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
คือพูดอะไรก็เป็นคำนั้นชาวบ้านแถวนี้จะเชื่อว่า อย่าให้ท่านทักหรืออย่าให้ท่านพูดคำว่าขอโทษนะคะฉิบหายเพราะว่าจะเป็นไปตามปากท่านเลยนะเขาก็จะระวังกันคือวาจาศักดิ์สิทธิ์มากเลยแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะเล่าว่า วันดีคืนดีเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นผู้ชายเนี่ยแต่งตัวชุดคล้ายๆทหารโบราณมาเดินรอบๆโบสถ์ หรือว่าบางครั้งก็จะเห็นผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวนุ่งห่มสบายเฉียงเหมือนกับผู้หญิงในสมัยโบราณมาเดินอยู่ภายในวัดแต่ก็ไม่มีใครถูกทำร้ายหรือว่าถูกหลอกคือก็เหมือนกับว่าเขามาเฝ้าสถานที่
ครับ
นะคะ อืม
และนั่นก็คือบรรยากาศที่วัดปราสาทใช่ไหมฮะ
แล้วคุณก็แบบแหมจัดแสงจัดเสริงซะหลังสถูปอะไรอย่างเงี้ย มันน่ากลัวนะ
มัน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 เป็นเรื่องที่น่ากลัวและในขณะเดียวกันมันก็น่ากลัวจริงๆจากประสบการณ์ที่เราได้เจอมา
ใช่ เพราะว่า
เราตอนนี้
ทีมงาน
ฮะ
ทีมงานเราหลายคนก็เจออะไรดีๆมาเยอะรวมทั้งตัวคุณวิทยวัฒน์เองแต่ว่าปรากฏว่าทุกห้อยพวงนี้ไปนะ
อะไรฮะโอ้โห
พวงนี้ไปทั้งพวงนะฮะก็เป็นคนที่ไม่เจอไม่ได้ยินไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
เออ
อย่างนี้ผีไม่หลอกผีดักตีฮะ
เลย
สลบก็เอาไปเลยครับ
เสร็จแล้วก็อ้าววิทยวัฒน์เล่าให้ฟังว่าว่าคุณเจออะไร
นั่นนั่นนั่นคือช่วงที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งกลับมาคุณดวงตาผมจะนำเสนอเรื่องที่มีเรื่องน่ากลัวสองเรื่องจากแขกรับเชิญของเราที่นั่งอยู่ตรงนั้นสองท่านด้วยกันเป็นดีเจของ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
Smile Radio แต่ว่าเรื่องราวของเราเกิดขึ้นหลังจากที่เราบันทึกเทปไปประมาณสักเที่ยงคืนนะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีคนที่ฝ่ายเสียงนะฮะก็ก็ก็ทำเสียงแปลกประหลาดเหมือนเป็นการลุก
ตอนนั้นมันฝนตกด้วยอะนะ
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
ฝนตก ฮะไอ้ยักษ์ใช่ไหม
ทำเสียงเป็นหมาหอนขึ้นมาท่ามกลางความเงียบสงัดแต่เรารู้ว่าเป็นเสียงคนพี่เด๋อยังพูดว่าอายักเอาละเอาละเล่น
ฮะ
ฮะ
ทะลึ่งละอะไรเงี้ยพอหลังจากหมดเสียงหอนก็วิทยวัฒน์เนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงอะไรไม่หอนเขาก็ได้ยินเสียงอะไรขึ้นมาสักเสียงหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเสียงอะไรไม่รู้ว่าผมผมอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นสัตว์อะไร
บุ๊ หอนแทน อ๋อนึกว่าหอนแทน
ผมบอกไม่ได้เลยว่าเป็นตัวอะไร
ใช่
ลองทำเสียงให้ท่านผู้ชมฟังสิคะ
มันมันหลายๆอย่างผสมกันเป็นเสียงสัตว์บ้างเป็นเสียงแหลมแล้วก็มีเสียงคลุกคลักคลุกคลักอะไรของอะไรบางอย่างแต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วค่อนข้างน่ากลัว
แหลมแหลมด้วย
ครับอันนี้เป็นความจริงนะครับผมไม่เคยแว่วผมเป็นคนที่ไม่เคยแว่วอะไรนะครับแต่ว่าวันนั้นได้ยินแล้วก็ได้ยินจากหลังสถูป
อืม หลังสถูป
ผมได้ยินเสียงซึ่งไม่สามารถที่จะบรรยายได้นะครับผมก็มองมาทางคุณดวงตาคุณตุ๊กนะครับแล้วก็หันไปมองข้างหลังด้วยหางตาก็เห็นคนอื่นเขาเฉยๆอยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีอะไรคงจะเป็นเพราะว่า คนที่อยู่บนหลังสถูปซึ่งคุมไฟอะไรอยู่คงจะมีเสียงอะไรซึ่งเพราะเป็นเสียงที่ไม่สามารถจะอธิบายได้
อืม ทำเสียงอะไรขึ้นมา ซึ่งไม่เขาหยุดแล้วเขาหยุดไปแล้ว แต่ตุ๊กก็ไม่ได้ยินนะพี่เด๋อก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินนะ
แล้วเสียงที่คุณวิทยวัฒน์ได้ยินคนเดียวนั้นเราก็มานั่ง ฟังดูว่าเสียงมันเป็นยังไงเขาก็ทำเสียงให้ฟังปรากฏว่าก่อนที่เราจะอัดเทปกันนั้นตุ๊กคุยกับชาวบ้านแถวนั้นซึ่งเกิดแถวนั้นเขาบอกว่าที่นั่นน่ะมีเปรตมาขอส่วนบุญเยอะมากนะฮะชาวบ้านแถวนั้นจะเห็นเปรตกันเป็นประจำซึ่งเมื่อเห็นแล้วเขาก็จะทำบุญแผ่ส่วนกุศลไปให้เขาบอกระยะหลังๆเนี่ยมันน้อยลงแต่ว่าพอได้ยินเสียงที่คุณวิทยวัฒน์พูดออกมาแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นไปได้
ฮะ
นอกจากเสียงเปรตที่มาขอส่วนบุญ
ซึ่งหลังจากนั้น เก้าสิบแปดเมกะเฮิรตซ์
แปด เมกะเฮิรตซ์ครับ
ก็เป็นเรื่องของน้องออฟบ้าง
ครับผม ครับผม
นะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะครับอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จำกัดว่าจะต้องเกิดที่ไหนแล้วก็เกิดเมื่อไหร่
ลี้ลับตลอด
ฮะเพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะเกิดตอนไหนเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่ายังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่ของผมท่านเจอมานะฮะ คุณแม่ผมนี่ทำงานหนังสือท่องเที่ยว เป็น tourist guide ของต่างประเทศนะฮะ เราก็จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยมาก เพื่อจะไปหาข้อมูลต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆครับผม
สถานที่ท่องเที่ยว
จังหวัดที่ไปบ่อยมากที่สุดก็จะมีหาดใหญ่กับเชียงใหม่
อืม
แต่เรื่องนี้เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเรื่องที่เกิดในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยห้องพักตามโรงแรมที่จัดได้ว่าเป็นโรงแรมดีก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์ทั้งหัวเตียงแล้วก็ในห้องน้ำ
อืม
ใช่ไหมปกติแล้วแม่จะมีห้องประจำ แต่ในช่วงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงท่องเที่ยวทำให้ห้องเต็ม แม่ก็ได้ห้องห้องหนึ่งซึ่งทางโรงแรมจัดไว้ให้เพราะเห็นว่าเป็นแขกประจำมาทุกเดือนก็คงจะนอนห้องไหนก็ได้ แม่ก็เลยได้ห้องนี้ ซึ่งแม่แม่บอกว่า ตอนเข้าไปครั้งแรกเนี่ย รู้สึกขนลุก มีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องนี้
อืม
ห้องนี้ไม่ใช่ธรรมดา
อืม
คือมันอาจจะเป็นเซนส์ของคนหลายๆคนซึ่งอาจจะมีอยู่ว่ามีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันนั้นวันแรกที่แม่ค้างนอนพักในห้องนี้นะครับ แม่ก็นอนค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าต้องออกไปตระเวน วันๆหนึ่งแล้วนะครับ ก็นอนเร็วทีเดียวหัวค่ำ